Digital Well-being อยู่ดีมีสุขด้วยดิจิทัล 1. ใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ตระหนักถึงเวลาและวิธีการใช้เครื่องมือดิจิทัล ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมหรือความสัมพันธ์ในชีวิตจริง 2. กำหนดขอบเขตการใช้งาน กำหนดการใช้เวลา อุปกรณ์สื่อสารออนไลน์ 3. พักจากการใช้งานดิจิทัล หยุดพักจากหน้าจอและสื่อสังคมออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ ลดการพึ่งพาและสร้างความสัมพันธ์กับโลกจริง มีเวลาปลอดภัยในดิจิทัล 4. สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวกออนไลน์ ไม่สร้างความขัดแย้ง ไม่คอมเมนต์เชิงลบ ชื่นชมให้กำลังใจ รวมถึงการสื่อความเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้ตกเป็นเหยื่อ 5. เรียนรู้ฝึกฝนทักษะป้องกันภัยออนไลน์ รู้จักช่วยเหลือตนเองและแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้อื่นและหน่วยงานต่างๆ